รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอด ณัฎฐาออโต้ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton GLX ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะครับ สีขาวคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวรถคันนี้แบบละเอียดกันเลยนะครับ
บริการดีๆนะคะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ ทางร้านของเราค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยุคโควิดนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม ลำดับแรกนะครับเรามาดูกันที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าสีสันสวยงามนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi นะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะฮะ ข้างล่างนะครับก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผม ถัดมาดูกันด้านข้างนะครับ คันนี้นะครับล้อจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้อขอบ สิบห้า นะครับ สภาพยางยังหนาอยู่นะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเลยนะครับ ถัดมาที่กระจกมองข้างนะครับ คันนี้ครับจะเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะครับผม ด้ามจับประตูนะครับจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ ด้านหลังเป็นแคปนะครับ สามารถเปิดออกมาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเลยนะฮะโอเค ทีนี้เรามาดูสภาพแผงข้างกันนะครับ แผงข้างสีเทานะครับ ตัดกับเทาอ่อนนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับผม สภาพเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีรอยไม่มีการฉีกขาดใดๆเลยนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับคันนี้นะครับ มาดูเบาะแถวหลังบ้างนะครับ เบาะแถวหลังนะครับ สภาพสวยงามเช่นกันนะครับ เหมือนไม่มีการนั่งเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีรอยไม่มีการยุบตัวเลยนะครับ ถัดมานะครับพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถเปลี่ยนโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างคันนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับ เป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผม ทีนี้เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะ สภาพโครงสร้างด้านหน้านะครับ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ มีแต่ฝุ่นอย่างเดียวนะครับ เพราะเราไม่ได้แกะออกมานะครับ เม็ดอาร์คนะครับสวยกลมเรียงชัดเจนนะครับอ่ะดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็มีแต่ฝุ่นเช่นกันนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับไม่มีการชนไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเรามาดูกันที่น็อตประตูดีกว่า น็อตประตูไม่เคยมีการถอดนะครับประตูหน้านะครับฝั่งคนขับน็อตไม่เคยมีการถอดขันไขใดๆเลยนะครับผม อ่ะมาดูข้างหลังกันบ้างประตูหลังนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่เคยมีการแกะเลยนะครับ สภาพสวยงามนะครับคันนี้นะครับ ใครได้ไปนี่รับรองนะครับรถเดิมๆแน่นอนนะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนท้ายกันบ้างนะครับทางด้านท้ายนะครับก็สีสันสวยงามนะครับด้านหลังมีบันไดท้ายมาด้วยนะครับก็คือสามารถขึ้นกระบะท้ายเนี่ยง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องปีนทางล้อนะไม่ต้องเปิดฝาท้ายก็ได้นะครับ ไฟเลี้ยวมีไฟเลี้ยวขนาดใหญ่เลยนะครับสวยงามเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ อ่าเรามาดูสภาพ liner กัน สภาพ liner เนี่ยโอ้ไม่มีร่องรอย ของการบรรทุกหนักนะครับ liner คันนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการเจาะบนบริเวณ liner นะครับก็จะรู้ได้ว่าคันนี้ไม่ได้เป็นรถบรรทุกนะครับเป็นรถใช้งานปกติทั่วไปเลยนะครับถัดมานะครับเรามาดู ในส่วนของประตูหน้ากันนะครับ เหมือนกันนะครับแคปเปิดได้ทั้งสองด้านนะครับ โอเค นี่นะครับสภาพแผงคอนโซลด้านผู้โดยสารด้านหน้านะครับ สภาพสวยงามมากนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ สภาพใหม่มากๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เรามาดูกันที่สภาพเบาะนะครับสภาพเบาะผู้โดยสารนะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยเบาะผ้ายังอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้นะครับ เบาะด้านหลังก็เช่นกันนะครับเหมือนไม่มีการโดยสารเลยนะครับคันนี้นะครับทุกอย่างเดิมมากเลยนะครับ สภาพแผงคอนโซลนะครับคอนโซลหน้านะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยคอนโซลหน้าผมต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้นะใสสุดๆเลยนะฮะ สังเกตดูนะครับยังไม่เจอรอยอะไรใดๆเลยนะครับ โอเค ต่อมานะครับ มาเรามาดูโครงสร้างกันนะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดูจ่าๆเลยนะ ก็น่าจะมีแค่ฝุ่นเหมือนฝั่งนู้นนะครับถ้าฝั่งนู้นมีฝุ่นฝั่งนี้จะไม่มีได้ไงนะครับ เช่นกันครับดึงมาก็ต้องเจอฝุ่นนะครับ สังเกตนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะครับคันนี้นะครับรับรองเลยนะครับไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เรามาดูเม็ดอาร์คทางด้านหลังบ้างนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับเรียงตัวสวยกลมนะคันนี้ ใครได้ไปเนี่ยรับรองครับรถเดิมจริงๆนะครับ โอเคน็อตประตูหน้าล่ะฝั่งขวาไม่ถอดแล้วฝั่งซ้าย อ่าฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะครับก็ไม่มีการแกะน็อตออกไปอะไรใดๆเลยนะครับน็อต อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่เคยถูกไขนะ แคปหลังนะครับ โอเค แคปหลังนะครับน็อตก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่เคยมีการแกะนะครับเม็ดอาร์คบริเวณเนี่ยเห็นไหม จะมีเม็ดอาร์คอยู่นะครับยังกลมนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับไม่เคยถูกแกะด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องนะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้านะครับสภาพห้องเครื่องสวยงามมากนะครับพวกจุด mark ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ นี่นะครับแต้มสีต่างๆจากโรงงานนะครับสภาพเครื่องยนต์นะครับไม่มีรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมอะไรเลยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ อ่า แต่ว่าคันนี้นะครับมีการแกะฝากระโปรงนะ แต่ว่าไม่น่าจะมีการเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเม็ดอาร์คตามฝากระโปรงเนี่ย นะครับยังกลมนะครับไม่มีการบิดเบี้ยวบิดตัวนะครับ เนี่ยนะครับเม็ดอาร์คกลมๆนะครับรูชัดนะครับ แปลว่าคันนี้น่าจะเป็นการถอดแกะออกไปทำสีนะฮะไม่ได้เป็นการเกิดอุบัติเหตุนะครับอ่าเช่นไงครับถ้ามันถอดฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ต้องถอดด้วยกันทั้งคู่นะครับคันนี้นะครับ อ่าแต่ว่าอ่ามาดูกันนะครับ เพจด้านข้างนะครับน็อตไม่เคยถูกแกะนะด้านข้างนะ ด้านหน้านะครับ mark ยังอยู่นะครับ L นะครับ รูกลมนะครับ นะครับไปดูกันนะครับอ่ามาดูด้าน R R ก็ยังมีอยู่นะครับรูกลมนะครับ โอเคคันนี้นะครับสันนิษฐานอย่างเดียวได้ว่าฝากระโปรงเนี่ยถูกแกะออกไปทำสีทั่วไปนะครับคันนี้นะครับภายในนะครับวิทยุเดิมโรงงานนะครับถัดมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นปรับแอร์นะครับปรับรูปแบบลมปรับระดับแอร์ได้นะครับแล้วก็เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์กระปุกนั่นเองตรงกลางมีเบรกมือนะครับมีที่วางแก้วให้สองอันนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับรถที่ผมเอามารีวิวในวันนี้นะครับจะเป็น Mitsubishi Triton รุ่นย่อย GLX นะครับปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้นะครับผมขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับทางเรานะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะครับแล้วก็นำรถไปส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเลยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม